หอยมีแต่โตหน่วยใหญ่ๆ หน่วยน้อยก็มีแต่ว่าบ่หลาย ว้าย โอ้
ไผเด้เนาะ
ซ้ำกับปั้นจุ้มจุ้ยเลย เบิ่งอันนี้ก็สบายดีเด้อ FC ทุกคน มื้อนี้น้องโดล้าสิไปยามมองนำพ่อเนาะ อันถ่ายให้ FC เบิ่งเนาะ น้องโดล้าบ่ได้ยาม ให้พ่อยาม พ่อไปใส่วานนี้ มื้อนี้กะสิไปแถวเก่าเพิ่นแหละ อันนี้กะแม่ซื้อไม้ให้เนาะ เอาเงินให้น้องโดล้าไปซื้อ มื้อนี้กะสิมาลองเบิ่ง
ราคาเท่าใด
ราคาก็ประมาณ 200 นี่แหละ 200 กว่า ไปกันเลย บาย สวยแล้ว สิไปยามมอง
ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่
ฝนก็ตก บ่ยากบ่เซาเลย
ฝนเป็นพลอยเป็นพลอยนะ
เมื่อคืนนี้ก็ตก มื้อนี้ก็ตก ตอนนี้ก็ตก <laughs> ไปไป เดี๋ยวพ่อ ไปทา
พ่อย่างไป
พ่อเหมือนเบียดเลย <laughs> เอาคันกดบ่ ฝน มื้อนี้บ่ได้ลงน้ำ ให้พ่อลง
ไปนำพ่อ
น้ำแกง ฝนตกหลายน้ำแกง ไปบ่ได้แล้วค่ะ มาทางไหน ทางเทิง นี่ฝนก็ยังตกเป็นฝอยอยู่ น้ำจะขึ้นมาถึงทางจ้ะ ทางนั้นจะมี เขาจะมาซื้อขนม น้ำแกง น้ำท่วม โอ้ น้ำท่วม น้ำไหลขนาดเลยเนาะ ไปจอด บ่ได้ เบิ่งก็หัวบ่ได้
ได้บ่พ่อเฒ่า
ฮะ
ฮะ
ปลาสองโต เอี้ยนสองโต
ใส่เบิ่งดู
เบิ่งเอา
โอ้ มาน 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 นี่ ยามเท่านั้นเนาะ หากัน โอ้ หากันสี่ด่าง ปลาสองโต เอี้ยนสองโต
อ๋อ เสียบไว้ในนี้อีก โจ โอ้ย ยังอันนั้นอยู่
โอ้ ยังมันตายแล้ว เพิ่นหา
โอ้ น้ำท่วมหลายขนาดเลย
อันนั้นเบ็ดไผ เบ็ดเขาตัวนั้นเนาะ
เออ เบ็ดเขา
เขาละลายบ่ได้เขา เอาท่ามันสี่ทางนี่
ไปเบิ่งน้ำท่วม
สองตัว ฮะ อย่ามองกันว่า
จะใส่อยู่ใส่บ่
นี่ จะกินได้ละ
อ๋อ น้ำเลิกแท้
ช่วงนี้ปลามันจะขึ้นมอง แม่นขึ้นเบ็ด มันมีเหยื่อเด้
จนฮอดอันไม้ทั้งเทิงพี่น้อง น้ำ
มันมีเหยื่อ มันกินเหยื่อ เออ ยามมองกันเด้อ น้ำขึ้นนี่เนาะ
โอ้ น้ำขึ้นหลายขนาดเลย
เบิ่งขัวนี่ก็
เบิ่งขัวอยู่เทิงเพียง <laughs> ยังท่วมอันเทิงละ น้ำหลายขนาดเลยพุ้น เบิ่งเขาเจ้าก็มาหาปลาคือกัน แต่ว่าผู้เฒ่าอันนั่นแหละ ลาวใส่เบ็ดเนาะ แต่ว่าพอน้องโดล้าใส่มอง น้ำหลายหลาย สิท่วมมาเทิงทางละ นี่น้องโดล้าก็นั่งท่าพ่อเพิ่นไปอัน เอามองเพิ่นแล้วเฮาก็เมือปิ้งปลากิน <laughs> ถ้าได้ก็ปิ้งปลากิน ถ้าบ่ได้แล้วก็บ่ได้ปิ้ง <laughs> นี่ ก็ไปใส่อยู่พู้นละ ใส่อยู่บ่อนนั้นสิตื้นแน่เนาะ เพราะว่าในนี้มันจะเลิก ฝนก็ตก เอาคันกดมากัง คันกด ฝนก็ตกอยู่ตลอด ตกนิดๆ หน่อยๆ ไปเลาะเบิ่ง บางทีมีหอย เลาะย่างหลิ้นท่าพ่อ เลาะชมบรรยากาศยามเช้านำกัน นี่ภูผาป่าไม้ น้ำก็ไหล โคตรงามเลย เบิ่งพ่อเพิ่นไปใส่ <laughs> ได้อยู่บ่เนาะ เดี๋ยวเราเอามองขึ้นมา เฮาจั่งมาถามลาวเนาะ ตอนนี้เฮาย่างเลาะเบิ่งธรรมชาตินำกันไปก่อน ว้า น้ำหลายหลาย นี่ เพราะว่าบ่มีปลาว่าซั่น ເບິ່ງດິນກໍແບບປຽກໆ ຢ້ານພະລາດ ເປັນຕາຢ້ານພະລາດ. ຂຶ້ນໄປເທິງອີກຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງຈະເປັນບ່ອນແບບໃກ້ຊິຮອດແບບນ້ຳຊິແຫ້ງໆເນາະ ເຂົາເຈົ້າຈະມາຊ່ອນເອົາກຸ້ງເອົາໜ້ຽວເນາະ ກຸ້ງນ້ອຍໆນະ ກຸ້ງຝອຍ ແລ້ວກະໜ້ຽວ ປານ້ອຍ ເຮົາຈະໄງເອົາຕາມໂງ່ນຫີນ. ແລ້ວກະມີຫອຍຈີ້ ຫອຍອັນຍາວໆນັ້ນນະ ມັນກໍຄືຫອຍຫຍັງເກາະ ລືມລະ. ສຽງສາຍນ້ຳກໍແຮງໆ ເພາະວ່າກໍຂຶ້ນມາແລ້ວ ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ກັບບ້ານ ເມືອປີ້ງປາຕົວດຽວກິນ. <laughs> ນີ້ ເບິ່ງປານຳພໍ່ <laughs> ພະລາດກິນນີ້ ກິນນີ້ພະລາດວະ.
ບໍ່ຖືກ
ໄດ້ຈັກໂຕ? ສອງ ໂຕດຽວ ສອງໂຕ.
ໂອ້ ປານ້ຳຫຼາຍນີ້ເນາະ
ປາສອງໂຕ.
ນ້ຳຄືນ້ຳຫຼາຍໆ ນ້ຳຫຼາຍ ບໍ່ມີປາພີ່ນ້ອງ.
ໄປ ກັບໄປປີ້ງປາສອງໂຕ ປັນດຽວກິນ ຄົນຫ້າຄົນ ປາສອງໂຕ.
ບໍ່ໄດ້ເລື່ອງ ບໍ່ໄດ້ເລື່ອງ ນ້ຳຫຼາຍ ປາບໍ່ຫຼາຍ.
ນ້ຳຕັ້ງຫຼາຍແທ້ເນາະ ຜູ້ ຈະຂຶ້ນມາຮອດເທິງທາງພຸ້ນລະ.
ເບິ່ງມື້ແລງ ຢ້ານມື້ແລງປາຂຶ້ນຢູ່ບໍ່ຈັກ.
ມື້ແລງມາໃສ່ໃໝ່
ແລງມາໃສ່ໃໝ່.
ຕອນນີ້ເມືອປີ້ງປາສອງໂຕກິນຖ້າ. ຂຶ້ນແລ້ວບໍ່? ໄປ ກັບກັນ. ນີ້ກັບເມືອປີ້ງປາສອງໂຕ ປີ້ງປາສອງໂຕ ປີ້ງໄດ້ກິນ ປັນກັນ. ໂອ້ ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາກໍຂຽວໝົດເລີຍ. ເສຍປາ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ຫຼາຍເດ້ ໄດ້ຫຼາຍ 2 ກິໂລ.
<laughs> โอ้ย ว่าสองโต
เท่าใดเนาะ น้ำหลาย
โอ้ น้ำนี่โคตรหลายเลย แต่ว่าบ่ได้
ปลาบ่มี
มันอันนั้น มันแบบว่า
มันฮู้ฝนเด้
ฮู้ฝนทางมันอันนั้นนะ น้ำมันยึ่ง
จุ๋มจุ้ยกับน้องก้าบ่กิน ให้น้องโดล่ากับแม่กิน
น้ำมันยึ่ง ยึ่งอยู่บ่อนเก่า มันบ่แม่นมัน
เบิ่งปลา
น้ำแห้งแล้วมันขึ้นใหม่แล้ว เออ ได้
นี่
น้ำมันอยู่
ปลาสองโต โตที่สองก็ใหญ่แท้ โตที่สองก็ส่ำโป้มือพี้ <laughs> เอามาปิ้ง ตื่นแล้วบ่นี่
ตื่นแล้ว
สบายดีลูก
สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ FC
สบายดีเด้อ FC
จะว่าไดก็
กระซ้ำไปใส่ปลานั่นเลย
จุ้ยไปเอาปลามา ไปเอาปลานำพ่อมาปิ้งกิน เอามาไว้ มาไว้ ได้จักโต เว้าหนู ได้จักโต
สองโต
ได้สองโต ถืกอยู่บ่ ถืกอยู่ <laughs> ไป เอาขึ้นมา เข้าไปเลย เอ้ น้องโดล่าได้มาหาปลาแล้วเนาะ หาปลาแล้วแล้วค่ะ มาฮอดแล้วก็สิส่วยข้าว บาดนี้ไปส่วยข้าวแล้วก็ปิ้งปลากินข้าว <laughs> ปลาสองโต นี่ กกมันน้องโดล่าก็ยาวแล้วเห็นบ่ นี่ ยาวแล้ว นี่ส่วยข้าว ว้าย เปิดใส่โถกลงไป นี่ <laughs> ข้าวบักหลายๆ แต่ว่าปลาสองโต <laughs> นี่ ส่วยข้าว ตัดไป ทางนี้จะเป็นข้าวเย็น ทางนี้จะเป็นข้าวม่า <laughs> เว้าผิดเว้าถูกอยู่แหละ
<coughs> อันนี้เป็นข้าวเย็น ข้าวนี้เป็นข้าวเหนียว
<laughs> ก็ข้าวเหนียวเพิ่นนั่นแหละยาย
จุ้ย อย่ายืนอยู่หั่นลูก
ทางหน้าเขาเด้ แม่นี่มี
บ่อยู่ น้ำท่วม น้ำท่วม
ไปบ่ได้ ทางนาเขาเจ้าน้ำท่วมแล้ว
ถ้าไปได้ก็ไปบ่ไป เอาข้าวม่าลงไปก่อน ข้าวเย็นบาด กินข้าวฮ้อนกับปิ้งปลา สองตัว คนห้าคน ปลาบ่พอกินสิได้แกงหอยตื้มเพราะว่าคนหลาย <laughs> ไปเบิ่งหอยจุ๊บเฮา
บ่พอกินคนกับบ่หลายดอก3-4คนห้าใส่จุ่มจุ้ย
อ๋อหอยนี่เฮาไปบ่ได้
นี่หน้าตาหอย
หอยอันนี้
หอยหอม
เฮาซื้อมาตลาดมื้อนั้นยังมากินโอ้ตายานแท้
พี่ล่าก็บอก FC เลยหอยนี่มันสิอยู่ไส
อยู่
เธอจะไล่ผาอยู่จะไล่ผาตีนภ
ป่า อยู่ตีนผา
ู
ตีนภูตีนผา
อยู่แถวผู้แถวพาคนแหล้วหอย
ฝนตก ฝนตกแล้วมันจังจะออก ฝนตกหลายๆได้มันจังออกได้คันฝนตกน้ำน้อยมันก็บ่ออกมันก็บ่ไต่
เป็น หน้าตามันเป็นอันนี้บ่เป็นสิกินเนาะแต่เวลาต้มออกมาแซ่บ
หน้าตามันก็เป็นตะกินอะไรมันจะเป็นอย่างราคาความมาแพงอันนี้นะอยู่ บนอื่นอันนี้มันจะเป็นหอยหอมใหญ่หอยหอมลายอันนี้ฮะ
ใหญ่ๆหอยนะ
ใหญ่ตัวนี้ฮะ
คิดว่าหอยเรือได้ทวีตอะแล้วก็เป็นหอยหอม
มันมีสองชนิด มันมี หอย อันนี้เป็นหอยจู้
เปลี่ยนใจแกงหอยหอมมาซะหอยจุบเอาไว้มื้อหน้า นี่ ต่อยก้นมันไปแกง แกงมานี่แหละ ต่อยแล้วก็จูบ
ปิ้งปลาหมูนี่หรอกมันซื้อ
แกงหอยหอม ต่อยเอาหน่อยเดียวก็ได้เนาะเสียดายก้นมัน
ต่อยวิดก้นวิดวิดมันนะ
เสียดาย
ก้นวิดวิดพอน้ำเกลือแป้งนัวปลาแดกเข้า หอยนี้มันจะแซ่บได้
เวลาฝนตกแล้วมันจะออกมา
บางคนหัวเจ้าก็มักคั่วมักพัดได้
หอม มัน
เอามาพูดมาข้าวให้มันกินกับเรา
ที่ตาม
โอ้
บางคนมีมะพร้าวเขาเจ้าพูดมะพร้าวให้กิน
ขูดมะพร้าวให้กินโคตรมันเลยแต่ว่าข้างบนมีมะพร้าว
บอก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 
หอยมีแต่ตัวหน่วยใหญ่ๆน้อยๆก็มีแต่ว่าบ่หลาย
ว้าย
โอ้ย
ไผ่ได้เนาะ
ซ้ำกับปั้นจุ้มจุ้ยเลย เบิ่งอันนี้ก็น้อยๆแต่ว่าก็บ่น้อยปานใด
อันนี้มันเป็นหอยหอมเลยอันนี้มันจะเอื้องหอยลายหอยลายใหญ่แล้วมื้อนั้นเขาว่าเรื่องอันหอยแท้นะมันซื่อของมันอหลีได้บ่แม่นว่า หอยปลอมหอยอย่างใดก็หอยซื่อของหอยเป็นหอยแท้หักแต่ว่า
อันนี้ หอยแท้ๆนี่แหละบ่แม่นหอยปลอม
หักแต่ว่าซื่อของมันนั่นก็ว่าหอยแท้ มันจะมีหอยแท้หอยเลือ
หอยแท้
ก็บ่แม่นว่าหอยปลอม <laughs> มันเป็นชื่อของว่าหอยแท้อันนั้นมันจะเป็นหอยแท้แหละ
ๆยังสับสนอยู่คนเราก็ยังสับสนอยู่
<laughs> มื้อนั้นถ้าเว้ามันมีคลิปเด้ย้อนไปเบิ่งก็ได้ มันเป็นหอยแท้เลยแหละอันนั้นมันชื่อของหอยเป็นหอยแท้
อันนี้หอยหอมกับหอยแท้ๆ
ซื้อหอยแท้ก็นั่นแหละกระทืบหากแต่ว่านั้นหอยแท้อันนี้ละหอยลายใหญ่หอยหอม
หอยหอมเราจะเป็นหน่วยน้อยหอยลายและหน่วยใหญ่อันนี้จะเป็นหอยลาย นี่ ลายมันลาย
ให้น้องโดล่าเพิ่นแกงใช้น้ำปลาแดกใส่ผักนางเลิศผู้บางคนก็พัดเนาะหอยนี่จะเขาเจ้าจะเอาไปพัดเอาไปคั่วแต่ว่าเฮาแหละ
แกงเอา
แกงเอากินบ้านนอกบ้านนาเฮา
สูตรน้ำฮ้อนๆกินข้าวฮ้อนๆ
เป็นพัดเป็นหยังเฮาก็บ่มีเครื่องปรุงมัน
อันนี้บอกเอาอันนี้
เอาก็ได้หอยนี่เอาตายแล้วเขาจะแถมให้เนาะ
ตายแล้ว
<laughs>
หอยตาย เห็นสองหน่วยเลยได้หอย ว่านี่ก็จับเอา
ให้น้องโดลาเพิ่นพักก่อน
แล้วก็ไปเก็บผักนางเลิศ
ให้เพิ่นต่อยก้นหอยแล้วก่อน ให้เพิ่นเตรียมอุปกรณ์เพิ่น แล้วมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลย
เอาแล้ว สิน้องทัตตาสิเฮ็ดเวียกซอยเอื้อยโดล้า
ไปไม่ไปเอาไผ่เลิศนะ ไปเอาไผ่เลิศไป ไปได้ไหม ว่าซอยบ่ให้ไปเฮ็ดบ่ให้ไป เอากระซ่าไปซื้อๆนั่นแหละ ล้าง
เอาหม้อมาให้เอื้อยเด้อลูก
เอากาบที่แบบมันแตกมันมุนนะออก มันจะกินง่าย
ยันมันนะเศษมัน
โอ้หน่วยใหญ่ใช่ปะ หอยหอมหอยลายหอยแท้ <laughs> หอยของแท้ๆเลยนะนี่ อ๋อนี่ฮุบไป จูดใช้ไฟเดี๋ยวเด็กน้อยสีเหยียบ
ขนเครื่องออกมาไว้นอกมายุมาเนี่ย ว่าจะเทอัน พื้นเฮือนห้องนึง
เดี๋ยวสิจูดก่อน
การหนึ่งน้อยเหยียบ
ไปเก็บผักนางเลิศแกงใส่หอย หอยหอม พอตัดอัน กกพร้าว พร้าวน้อยพร้าวเตี้ย อึ๊บ อึบอึบ เก็บค่ะ นี่มาเก็บผักนางเลิศได้แล้วไปเมื่อบัดนี้ อัดประตู สีใส่ผักนางเลิศลงไปเลย
เอาเบิดมือ
นี่ไปตำข้าวเบื่อกับน้ำใส่เลยไป
บ่ได้เลย
บ่เลกเลยว่าซะ ตำตำ มาใส่ข้าวเบื่อ น้องการตำข้าวเบื่อแล้วแล้ว โอเค ข้างหม้อขึ้นเลย ขลดข้าวเบื่อ ว้าย เกลือ ใส่ไป โอเค พอ โดล่าก็ใส่หัวสิงไคแล้วก็ผักนางเลิศข้าวเบื่อแล้วใส่เกลือแป้งนัวเดี๋ยวสิใส่ปลาแดก แล้วก็มันสุกแล้วก็เอาไปกิน เครื่องมันก็มีส่ำนี้ อัดไว้รอให้มันฟด แล้วก็ใส่ปลาแดก
อ่อมหอยหอม
แกงให้ไผ
แบ่งให้แม่ใหญ่
แกงให้
ต้องได้แบ่ง น้อยก็ได้แบ่ง
ใหญ่แฮง 10 หน่วยก็เต็มถ้วยละ
บ่เต็ม
น้อยหลายก็ได้แบ่งกัน แบ่งกันกิน ปันกันกิน
ตัวเพิ่นเฒ่าแล้ว
เดี๋ยวน้องโดล้าไปนั่งท่ากินดีกว่า <laughs> เอาติบข้าวก่อน นี่ปิ้งปลาสองตัวปิ้งสุกแล้ว พ่อเป็นคนปิ้ง
นี่แกงหอย
ว้าว คุณน่า หอมขนาด
หอม
จุ้ยจุ้ยมานั่งบ่อนตัวเอง อย่าไปนั่งบ่อนพ่อ
นี่บ่อนหมู่ นี่
โอเค เดี๋ยวสิทาพ่อ พ่อมาได้
เฮ้ย กินข้าว
มากินข้าว มากินข้าว นี่ ชิมเบิ่ง
กี่ล้อ
ปาดปุ่นนะ
แต่ว่ากินนี้จากล้อ
เอา5 ล้อถ้า5 ล้อก็สองเป่า
น้อยหลายๆก็บ่พอได้มันก็บ่ได้หลายปานใดดอก
นี่นะ กินข้าว
ฮะ
แซ่บ
5 ล้อเหรอพ่อ
กินข้าวพ่อ อยาก
นึ่งปลา
อืม
แซ่บ จำน้ำ
3 ล้อ เอา5 ล้อ เอา5 ล้อใจเลย3 ล้อแล้วเอา 12 ล้อ
พอ มาลองกินหน่วยใหญ่บาดนี่ มันตูดจดจดจด ว้ายหอน โอ้ โอ้ยค่ะ แซ่บ
เอาหน่อยน้อย
เด้อกินข้าวเด้อ จะให้มากินข้าวก็อยู่แล้วเอาไป รับจ้าง
ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อเพราะว่าสิฮอดโมงแม่น้องโดล้าไป รับจ้างแล้ว
อิ่มแล้วแม่ก็สิไปเฮ็ดเวียก
มาหวีผมให้น้องจุ๊ยจุ้ย
มาจุผมให้ลูกสาวล่าเพิ่นโหหน้าก็สิยุ่งๆในจังหน่อยหนึงโห กินข้าวอิ่มแล้วเนาะผัวเพิ่นก็ไป
สิเกียมเทพื้นเฮือน
เทพื้นห้องน้องโดราอีก
แต่เมื่อใดจักสิจำสำเร็จ
มาถ่ายเอาแล้วยิ้มแน่นอนตอนมาถ่ายแล้วยังยุ่ง
น้องโดล้าเพิ่นก็อุกใจแล้วยอดวิวก็ตกหลายแล้ว
สิตกสะใดก็ยากก็ยังสู้คือเก่านะ นี่น้องกาเพิ่นก็สิเกียบไปเฮ็ดเวียกซอยพอแล้วเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายฝาก
ฝากกด
ขอบใจ FC ทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมติดตามน้องโดราเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องโดราหน่อยเด้
ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชาติกากับเอ้ยโดลาคอยในเด้อ
อ ขอบใจหลายๆบ๊ายบา
ขอบใจหลายๆบ๊ายบา
ย
อย่าเพิ่งเบื่อน้องโดล้าเด้อเข้ามา
ย ได้มาละ
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ
เป็นกำลังใจ
บ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย แม่ได้เข้ามา